วิธีดูเหรียญดยดีเยี่ยมปีพ.ศ. 2537 หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ดูจบดูเป็นเช่าหาได้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับจุดแรกครับให้ทุกท่านนะครับจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นนะครับจดจำพิมพ์จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้ได้ครับต่อมาให้ดูบริเวณนิ้วชี้ด้านขวาครับ และบริเวณหน้าแข้งของหลวงพ่อครับและบริเวณฐานตรงอาสนะตรงนี้ครับนิ้วชี้ด้านขวาจะมีเส้นเสี้ยนคมๆครับ แหลมๆพุ่งออกมาครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นคมๆแบบนี้เลยครับนี่นะครับชัดเจนนะครับต่อไปครับบริเวณหน้าแข้งเห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่1เส้นและตรงอาสนะตรงฐานรองนั่งจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ 2-3 เส้นครับแบบนี้เลยครับเส้นคมๆแบบนี้เลยต่อไปให้พลิกมาที่หลังเหรียญครับให้เรานะครับจดจำขนาดห่วงเหรียญให้ได้นะครับต้องมีลักษณะขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับจำขนาดไว้ให้ดีๆนะครับประมาณนี้เลยครับผม นี้สำคัญนะครับต้องเป็นขนาดนี้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เลยครับจุดต่อมาครับเดี๋ยวให้ดูตรงบริเวณตัวหนังสือนะครับคำว่าพยานนะครับแล้วตรงระหว่างตัวรอยกระหนกนะครับกับตัวพอพานนะครับจะมีเส้นเส้นเสี้ยนนะครับจะมีเส้นเส้นเสี้ยน2เส้นครับคมๆแบบนี้เลยนะครับเห็นแล้วชัดเจนนะครับเห็นแล้วรบกวนพี่ๆพิมพ์เห็นแล้วชัดเจนให้ด้วยนะครับมาครับบริเวณตัวหนังสือคำว่าพยานครับด้านบนเห็นไหมครับบนตัวหนังสือจะมีเส้นเส้นเสี้ยน วิ่งแทรกอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเห็นแล้วรบกวนพี่ๆพิมพ์ว่าเห็นแล้วชัดเจนนะครับเห็นไหมครับเส้นเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับลองค่อยๆลงกล้องนะครับค่อยๆไล่ดูเห็นไหมครับจะเห็นเส้นเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดเลยนี่ครับเส้นคมๆแบบนี้เลยชัดเจนเลยนะครับ วิ่งเต็มเหรียญไปหมดเลยนะครับอยู่บนตัวหนังสือนะต่อไปครับให้ดูสระอาคำว่ามาครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกออกมา1เส้นครับนี่ครับคมๆแบบนี้เลยต่อไปให้ดูที่ตัวหนังสือครับสำหรับตัวหนังสือจะเป็นผิวขรุขระจะเป็นแบบผิวมะละนะครับผิวจะไม่เรียบให้ดูที่ตัวรอเรือคำว่าไล่ครับจะชัดเจนเลยต่อไปเราไปดูที่ขอบตัดครับบริเวณ2นาฬิกาจุดนี้สำคัญครับเป็นจุดจ่ายตังจะมีร่องแบบนี้เลยครับ จำร่องนี้ไว้ให้ดีนะครับต่อไปครับบริเวณ4นาฬิกาจะมีรอยตัด เป็นบ้างๆแบบนี้เลยครับ จุดนี้สำคัญครับต้องมีทุกเหรียญเป็นจุดจ่ายตังสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับ ต้องมีทุกเหรียญเป็นลักษณะบ้างๆแบบนี้ครับพี่ๆจดจำบ้างนี้ไว้ให้ดีครับ ครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีการดูเหรียญดยดีเยี่ยมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีพ.ศ. 2537 นะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับถ้าใครมีเหรียญนี้มีแบบนี้นะครับ หากต้องการปล่อยเช่าส่งรูปมาให้ผมได้ทางไลน์หรือทางข้อความได้เลยนะครับผมยินดีรับเช่าครับสวัสดีครับ